นั่นแหละก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันอัพยังไงแต่ที่แน่ๆอัพอะอัพอัพแน่นอนครับก็อาจจะกดใช้ในกระเป๋าเลยก็ก็ว่าได้
ต้องดูกันอีกทีนะศึกษาอีกที
ใช่
ใช่ครับผม
ไม่น่าจะใช่
เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่มันจะครบเก้า
อืม อีชั้นนี้ก็ไม่รู้นะจ๊ะจ๊ะ
เฮ้ยนี่อะไรคุณเอาแผ่นแผ่นโป้ผมมา
อันนี้คืออะไร
แอนโฟวัตเดอะแฟบ
ฮะไหนไหน
นี่คืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงฮะของเดี๋ยวแป๊บนึงของผมมันค้างอยู่
เอาของกูไปชาเอามา
เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนนะผมผมผมมันค้างอยู่ตรงนี้อยู่
อุ้ยเชี่ยโปเกมอนชาเป็นคนโหดทั้งนั้น
นี่เหรอ มีโทรไม่รู้อะเอาคืนไปอะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อันเซนเซอร์และนี่คืออะไรฮะ
อาจจะเป็นอี พีแชร์เก็บ
เอาเฮ้ย
อันสีม่วงๆเนี่ยฮะ
ดีบิงมาเฉย ตีแม่ง
ไม่รู้มันมันเป็นหินหินน้ำอ่ะไม่รู้ไว้ทำอะไร
อ๋อหินน้ำอย่างนั้นเอาไว้อัพโปเกมอนธาตุน้ำครับผม
อืม
ก็กูเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยมันอัพยังไงแค่นั้นแหละ
อ๋อไม่ก็ของคุณมันคือคือมันต้องใช้กับโปเกมอน ที่มันอัพร่างด้วยเลเวลไม่ได้ครับผมต้องใช้
โอ้ เจอพี่ใหญ่ในวงการ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ครับ
อ๋อเหรอ
คนไทยบินได้เสียใจครับครูอ้าว ครู
เสียใจครับอาจารย์ผมเป็นเปิดซิงมาแล้ว
เสียใจเลย เสียใจแต่ไม่แคร์
นี่คืออะไร
อย่าร้องนะอย่าร้อง
แม่เครียดเลยอะ
เสียใจแต่ไม่
แต่ผมตีมันไม่ได้ประเด็น
<laughs>
สัตว์เอ้ย
เลยครับ เก็บเก็บ ได้ได้
ต้องโดนส้นตีนแห่งไฟผม
ได้ดวงตาเอนเดอร์มาก็สุดจะคุ้มแหละ
ส้นตีนไฟ
อ้าว
เอามา
เหี้ยวาร์ปหายไปแล้ว
รอ
คนคนนะคน หลอกให้หลอกให้ผมมีความหวังแล้วก็เดิน
คิว
เฉย
จากไป
โอ้ย ไม่ได้แล้วต้องปล่อยไว้ไม่ได้
ชุบ
ต้องดมกาวกระป๋องแล้วอย่างนี้
โอเค
<laughs>
ลาจากเลยจากจรเลยคราวนี้
เรายิ่งรู้เพิ่มขึ้นนะ
โกโก้นี่รสชาติน่าจะอร่อย
อืม
คล้ายๆกับเกโค
เวท
ทุย โอเคไป
คาชา
ครับ
อ่ะใช่ไหนวะ
ผมเดินเดินเดินไปนะที่ไกลแสนไกลครับผม
กูครูกูดู
ไกลด้วยไม่ใกล้ไม่ไกล
กูดูชื่อผมกู
อืม
เห็นแล้วบอกทำไงวะ
ผมมันลุก อุ้ยอุ้ยมันตก
เฮ้อโอ้ยตกใจเฮียตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
ขาหักขาหัก
อ่านชื่อดิ
เครื่องนอนโตโต้วัตเดอะแฟบ
ชุดคอ
เจ๋งเจ๋ง
เจอชุดเครื่องนอนโตโต้
เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างเงี้ยน่ารักดิ อ้าวปลาชุดเครื่องนอนโตโต้ไปไหนเนี่ย
อ่ะเฮ้ยไอไอหนูบ้านนี่มันตบ
ไม่เอาดีกว่าผมเปลี่ยนชื่อดีกว่า
ตบไม่เหลือเลยเหรอ อืม เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
ไม่เอา ชื่อนี้ดิ โตโต้อ้าว
อ่าแลกกันตบ
มาผมต้องค่อยๆไป
อ่ะ
โตโต้ rename เนี่ยเราจะส่งโตโต้ไป
เราพา ท่านบินไปนะที่ไกลแสนไกลได้ครับผม
โตโต้เก็บไว้
โหบินข้ามภูเขามาครับผม
คุณต้องเชื่อใจ
จังหวะนี้สุดยอดมาก
คุณต้องเห็นผมขี่โตโต้อะมันจะมันขนาดไหน
ใช่ครับผมแม่งเดินชนมั่วเลยกูเห็นอยู่
ครับเทค ไททันนะไททัน
ครับผม
<laughs> ไม่เหมือนขี่ไททัน
ตัวใหญ่ซะเปล่าแต่แม่งควบคุมไม่ได้เห็นแล้วเพลีย
มันมันมันเหมือนมันเดินเองไงไม่รู้อะ
โคตรดื้อเลยฮะโคตรดื้อแม่งดื้อ ดื้อสุดๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอหนอนน่ะ
เหมือนมันขับแล้วก็ตุกอะ
นี่เอ้ยนี่มันตัวอะไรอะนาย โอ้ยเวลห้าสิบโอ้โหไม่ได้เลย นายมาสู้กับเราก่อน
เทคดาวไปเทคดาวไปเทคดาวเทคดาวโอ้ยเชี่ยเอ้ยชิบหายละ
เฮ้ย
โอเคเราจะหาโปเกมอนโหดจับ
มาให้เรา
กัน
take down ซะดีๆลูก ถ้าสมมติถ้าช่องมันเต็มหกเราจะจับโปเกมอนไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอ้ยดับอนาถ ครับ
เฮ้ยผมเฮ้ยตัวนี้ผมขี่ได้แล้วนี่ว่ะไอ้นกเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวไม่เป็นไร
ก็สามารถเอาไปเก็บไว้ที่พักเลี้ยงได้นี่
มันไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้ผม ตีมันขี้แตกอะ
โอ้โห
เฮ้ยผมผมขี่ดูแม่งมันว่ะ
สวัส ดีอะ
เฮ้ยผมขี่แม่งโคตรเร็วเลย เอาเร็วแล้วแม่งก็กระตุกกลับอีกฮะ
เป็นดอมไหมครับเออนั่นแหละครับมันเร็วแล้วมันกระตุกอะ ผมแม่งโคตรเพลียเลยเพราะฉะนั้นผมบินเอาดีกว่าบินบินเอาเจ๋งกว่า
เออ เร็วแต่เฮียนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอเครื่องอะไรไม่รู้อะ
เราไว้ทำอะไรฮะ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะแป๊บนึง มันเป็นเครื่องอะไรไม่รู้มันอยู่บนภูเขาครับผม
ผมกำลังสู้กับ
ชึบชึบชึบ
โอ้โห
เฮ้ยนี่มันนานหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยโอ้โหตกใจหมด
โอ้โหอันนี้เนี่ยมันเป็นห้องทดลองของคุณซีไงวะ
เตะหน้าไปทีหนึ่ง
มันอยากจะไฟท์เราก็จัด
ของผม
ก็ว่าโธ่
ของผม
ก็ว่าไม่กูเจอพีซีเจออะไรเป็นห้องทดลองคุณซีนี่เอง
ใจเย็นใจเย็น
เขาทดลองเขาทดลองอยู่
แม่ผมได้ไหมผมไม่เห็นคุณนะครับคุณซี
ปึ๊บ
อ่ะผมเหรอ
อ้าว
ผมยังไม่ได้เข้าเกมเลย
หลุดอยู่ หลุดอยู่
ไฟดับไปเมื่อกี้
เฮ้ยนี่ไงผมเจอป่าดิบแล้ว
อืม แล้วไม่เข้าอ่ะแล้วไม่เข้าอ่ะ
อ๋อผมยังจำชื่อตัวละครไม่ได้เลยผมกำลัง
ชายอยู่ไหนกำลังไป
ฮะ
อาจารย์ดูชื่อตัวละครผมนี้เป็น
ชาติหน้าเหอะไอ้ชาติหน้าเหอะ
อาจารย์ดูชื่อตัวละครผมนี้เป็นอะไรนะ
แป๊บนึงของผมดูไม่ได้ครับของผมกำลังสู้อยู่
อ้าว ไอ้เหี้ยยิ่งขับยิ่งกระตุก
ไม่กดกด
อ่ะ
enter อะ enter อะดูอ่ะมันจะมี รายชื่อคนจอย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ดีไงตบไปทีนี่หน้าสะบัด
อ้ว
มีเลขท้ายปะ
แป๊บแป๊บนึงฮะของผมมันกด
เลขท้ายสามตัวมันขูดหวยอ่ะ
อ๋อโอเค
โอเค ไหนฮะ
สัตว์แล้วมันบินไงวะเนี่ย
ผมรู้แล้ว
ดีไง ตีเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
อะไรครับมันบินอะไร
ไอตัวเนี้ย
เฮ้ย
เนี่ยบินไง
แป๊บนึงของผมขอโอ้โหสามตัวกูตายหาเรียบเลย
ลง ลงพอ
ค้าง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 เชี่ย
พอพอพอ
โอ้โอใจเย็น
เดี๋ยวผมบินกลับ
ลง
ใจเย็น
บ้านก่อน เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไปเก็บเวลตรงนี้อีกนิดนึง
ชากลับบ้านเหรอ
ยังฮะยังเพราะว่าตรงแถวนี้มันมันมีตรงแถวภูเขามีเวลเยอะๆมีเวลเยอะมากครับผม เพราะฉะนั้นมันเหมาะ
อ้าวสวัสดีครับชา
มันเหมาะสำหรับคุณ
อ้าวครูครูโผล่มาไงเนี่ย
คุณครูมาก
ผมมาตีนกไงนกที่มันบินอยู่ข้างบน
จริงๆผมอยากจะแนะนำครูตรงแถวภูเขาเลยครับเพราะว่ามันมีตัวเวลเยอะมากอ่ะมันเหมาะสำหรับที่ให้ตัวหนุมานครูมาเก็บเวล
จีนก
บินขึ้นไปบินขึ้นไป
ไหนไหนอยู่ตรงไหนแถวไหน
ตรงแถวภูเขาอะฮะ
เขาไหนอะชา
ภูเขาแถวนี้เลย เฮ้ยแล้วผมก็เจอ
อืมเขา
ถิ่นแห่งความบันเทิง
นี่ความบันเทิง
เจอเหล็กสามไปละ
อืม อืม
โอเค ผมกำลังแบบว่าหาหนทางที่แสนยาวไกลแล้วนะ
ครับผมบินไปลูก
เฮ้ยเอ้ยตกตกตกโอ้ตกตกตกอืม
มัน
ชิบหายแล้วบินไปก็เท่านั้นกูจำทางกลับบ้านไม่ได้
อืม
ไอ้สอง
เฮ้ยผมเจอผมเจอป่าเฮ้ยผมเจอป่าที่ไปแล้วครับ
นี่ไง สู้กัน เอาเฮ้ยสู้กับใครไปเนี่ย
อ๋อเจอละเจอละ
อ้าวครู
นี่ไงผมเจอครูแล้ว
โอ้
ชิบหายแหละ
ครูจะมาแบทกับผมเหรอ
ไม่น่าลงมาเลย
เปล่าผมนึกว่านกไข่แม่งบินผ่านอย่าให้รู้
นกไข่อันนี้ไง
โอเคกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ไฟดับนะครับผมโอเค
ไหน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 อยู่ตรงไหนอะ คชาเนี่ยอยู่ไหนคชา
เออ
อะไรผมอยู่หลังครัวครับ กำลังบินมาแมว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 เป็นแมงวันเป็น
เฮ้ยไปทำ
ไหนไหนไหนคชาอยู่ไหน
แมงวัน เอาคุณครูมองครูมองไม่เห็นผมเดี๋ยวจิกเดี๋ยวจิกทิ้งเลยเดี๋ยวจิก
มัน
ทึบ
จริง
อ๋อไปไปไป
ทึบ
นำทางไปซะอยู่ตรงไหน
คชาคชานี่มันโหด
อ้าว
ตามมาครับ
จริง
พึบพึบพึบอ้าว
คุณรอผมบ้างคุณบินเนี่ย
เจอมันค้างเหรอ
ให้เกียรติให้เกียรติผมบ้าง
เฮ้ยก็ครูก็ครูมีก็ครูก็มีไม่ใช่เหรอกูจับมาแล้วไม่ใช่
ขึ้นต้องบินเอา มีแต่มันบินไม่ได้มันยังไม่เบลไอ้นี่สี่สอง
อ๋อของผม
เฮ้ยหลบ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 
นะของคุณเวลสี่สองเหรอ
ๆนี่มันคืออะไร
ยังไม่เบลสี่สิบไง
อ๋อ
ผมสามหกอยู่
บ้า สามคือแค่เวลสามผมผมก็บินได้นะเนี่ยครับผมเจอมังกร
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยผมเจอ iron แล้ว
ไหนสามหกบินได้อะ
ผมเจอมังกรที่
เห็นจะบินได้เลย
เรามันก็บินได้ <laughs> ผมติด
เชี่ยเลือดเลือดเลือด
เอาไฟกันอยู่เหรอ
โอ้
โอ้โห
โอ้
ตา
นก
อาชา
จังหวะนี้ ก็เมื่อกี้
เฮ้ยตรงนี้ทำมาก
บินไงวะ
โอ้ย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 ไอ้นกบ้าเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชา
โดนกู
ไอ้นกบ้า
เฮ้ยทำตรงนี้อย่างเยอะอะคชา
นะฮะแป๊บหนึ่ง ผมไม่ครูโอเคเห็นไหมครูแล้วครูก็กด spacebar เอา
กด spacebar เลย
เฮ้ยเราเอาเขาเหล็กแล้วคุณซี
นี่ครับ
ครับผม
คือตะกี้ผมเป็นครูกดขี่หลังมัน
ต้องเอานกมาขึ้นมาก่อน
ครูครูก็ขี่ได้เนี่ย
ผมเจอแหล่งทำเหล็กแล้ว
แรงทำเหล็ก
กดที่ขวาที่หลัง แล้วก็กด spacebar แล้วมันจะบินนะ
เหล็กมันเยอะมากคือจุด
เห็นไหม
ปลา
นี้เกิดมาก้อนโคตรเยอะเลย
ฮะแล้วก็กดควบคุมตามสบายเลยฮะ
ไอ้นี่นี่ตัวอะไรวะตัวใหญ่
อ๋อนี่เป็น
หนังสัตว์
เป็นมังกรของไอ้ฮะแต่ตอนนี้มึงมึงบินไปไหนเนี่ยไอ้นกมึงบิน <laughs> ไม่
ไอ้นกบ้า
ควบคุมยากชิบหายเลย
ปลาคาไม่ตาย
โอเคเดี๋ยวผมจะไปไฟมันครับ
ๆไอ้ผมบินลงมาแล้วผมบินลงมาแล้วบินบินบินโฉบโฉบเออนั่นแหละ
โอ้
เนี่ยชึบชึบ
แต่
เหล็กเราต้องเก็บ
ตะกี้ผมก็เกือบตายกับมันครั้งหนึ่งแล้ว
โอเค
ชึบ
ผมกำลังแบบพยายามหาหนทางที่ยิ่งใหญ่
ผมพยายามหา
ใช่
หาทางบินไปไฟมังกรนั่นน่ะ
หลบไป
เพราะตอนนี้แม่ง
ตอนนี้ผม
ควบคุมยากชิบหายเลยว่ะโอเค
ผมกำลังพยายาม
หาหาเด็กแป๊บหาเด็ก
เอ่อ
เจ้ยแม่งนกจะบินไปทางนี้ บินไปทางนี้
กูจะเป่าอะไรวะลืมแล้วเดี๋ยว
ไปทางนี้ไปทางนี้อ้า
ดอนเมืองนะผม
เออ ตรงนี้ตรงนี้เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่กูจะไฟมึงได้วะ
โอ้ทางมึงจะแยกเยอะไปไหน
อุ้ยเจอโคนม โอ้ยเจอโคนมแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งหนีนะ
พ่นไฟแต่มัน
อืมเอามารีดนม
แม่งกำลังสู้กับใคร
ใช่ผมจะรีดนม
โอ้ค้าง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  What the hell
สี่
อ้าวฝนตก
โอ้ยโอ้ย แอมโบกูตก พ่นไฟแต่มันนก จังหวะนี้ นี่แตก
หยุดไม่ต้องทำที่อะไรกันแล้ว
เฮ้ยฝนตก
ครับเราก็ทำการเก็บของ
ชึบ
เดี๋ยวขอบินกลับบ้านก่อน
ชึบ
โอ้ยเจอฮึบ
ทีหลังกัน เออครูครับ
เดี๋ยว
ปึ๊บ
โฮโอโฮโอนี่อยู่ไหนครับผม
ครับ
ปักไฟแป๊บ
อะไรนะ
โฮโอเขาบอกว่าเป็นเทพนกอะครับ เป็นเทพของนก
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องดูอีกที
ขุดก่อน
ชึบ
ชึบชึบโอ้ยตรงนี้เหล็กเยอะมาก Kutcha
เจอวัวแล้วเว้ยวัววัว
โอเค
แม่งไม่เสียแรงเลยที่กูมาตรงนี้โอ้โหถ้ำมึงใหญ่ๆไปไหน
แต่ตอนนี้กูเสียแรงมากครับผมเพราะว่าบังคับนกได้แต่ละอย่างนี้มันลำบากจริง
Kutcha
อะไรคะ
ตรงนี้แม่งทะลุไปทุกที่เลยวะ
โอเคเราเอาประมาณเสียงน้ำฝนให้มัน
เฮ้ยที่หายค้างค้างค้าง โอ้โหโด
ต่ำๆ หน่อย
Holy shit motherfucker
Surprise motherfucker
ขุดไปขุดมานี่เจอเอยเจอเพชรนี่มีเฮอ่ะ
เอาชิบหายแม่ชวนกูตีตั้งแต่ตรงไหนเนี่ยอือหือ
ชึบ แล้วก็ตรงนี้มาใส่ตรงนี้ครับตรงนี้ใส่ตรงนี้ครับไปจับโคนมกันครับ
นี่ไงวัววัว
โคนมเจออยู่ยังอยู่ยังอยู่
วัววัววัว
ยังอยู่ยังอยู่
จับแม่เข้าไป
ไม่ได้เราไม่รวยขนาด
ไปไหนนะ
โอเค
เออ
เจ้า
นั้นละ
ไปหาโปเกมอนจับ
เออ ละ
จะมาไอโปเกมอน
หน่อยดีกว่า เพราะว่า
มา
ปิกาจูกับไลจูมันเอามาก็ทำมะเขือไปไม่ได้
มาเป็นโปเกมอนของ ผม
ชึบ ชึบ
ใช่ใช่ ผมก็เลยเก็บไว้ในตู้อย่างเดียวเลยไม่ได้
ผม
ไม่ได้นี่เลยอู้ได้มาแล้วครับ
โอเคได้อะไร
นะถึงแม้ว่าจะเป็นตัว นี้ฮะ
พวกครูอยู่ไหนครับโอ้โหครูอยู่นี่
นี่มามา
ตัวอะไรคุณเจ
ผมกำลังชวนครูไปลอดนกเลยฮะ
ฮะ
ได้โปเกมอนเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวผมกำลังนี่อยู่กำลังตีไก่ตัวมนุษย์ไฟ
ได้ นี่มา
อุ้ยเจอนี่แม่งถ้ำใหญ่นี่ว่าเจอเหวด้วย
โอ้
เอ้โคนมวันเดย์
ร้อยทีนี้มาดูการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของพร้อมกับแมวป่า
เก็บ ครับ เก็บโคเก็บโคไว้
ตะวันแมวมาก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 ยังคิดถึงใหญ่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 
โคนม แล้วก็เอานี้
ในจังหวะ
ก็
ถึงได้
นี้โอ้โหโอ้ยทำไมเสือทำไมเสือครูเลเวลเยอะจังฮะ
นี้ซะ
เดี๋ยวห้าสิบแล้วมันไม่ใหญ่กว่านี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยใครใครมาช่วยผมบุกบุกเบิกแถวนี้หน่อยดิ
ชึบ
โคตรเยอะเลยอ่ะ
นี่
ไปไม่หมดนะเนี่ย
ไหนคะชาชาอยู่ไหนคะชา
ผมกำลังโอ้โห กำกำลังไฟกำลังไฟกันเลยฮะ
โอเคในที่สุดก็ค้นทาง
ไปกับนกคอยาวเหรอ
ครับผมกำลังไฟกับนก
ชึบ
โอเค
กระจอกสามหัว
นกกระจอก
กระจอกแสดงว่าไม่เก่ง
ก็
ชื่อมันก็กระจอกอยู่นะ
ใช่ครับผม
ใช่ ชื่อมันก็แบบ ไม่ไร
ชื่อมันก็บ่งบอกแล้วนะ
กู
เยี่ยมขี้แตกอะ
กูก็
โอ้ตอนนี้มีโลกเฮ้ยทุยมีเลขอยู่หกสิบสี่
ฝนตดอยู่ตอนนี้
เออคุณเสียบ
ครับผม
ตัวตัวมังกรบินของคุณนี่ต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะอัพครับผม
ประมาณสามสิบกว่าสี่สิบมั้งผมก็จำไม่ได้แล้วมารับนานแล้ว
ชุบ ชุบ
อุ้ยผมเจอ
เฮ้ยนกกระจอกอีกแล้วเหรอ
โคนิต้าร่างพัฒนา
นกกระจอกนกกระจอกมามาสู้กัน นกกระจอกมาทำรัง โอ้โห ตายห่านเลยเว้ย เจอพี่ใหญ่ในวงการมั้ง
เฮ้ยเจอทองว่ะ
เจอพี่ใหญ่ในวงการ
คิดแตก
ปึ๊บ
ทองมาทำเย็น
เขาเป็นใครใช่เขาเป็นพี่ใหญ่ในวงการ
เก็บเก็บทองดีไหมคุณซี
ปึ๊บ อ่ะแล้วแต่เลย
ผมเจอป่าดงดิบด้วย
กลัวมันเก็บไปไม่ใช้ทำอะไร
ป่าดงดิบนี่อาจจะมีงูพญายม
ก็มันไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย
เพชรสแม็กลูก
จะเอามาเพื่อ
เหี้ยคิดแตก
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย กูสู้กับตัวเลยเพชรสแม็กมันอีก
เท่ครับเท่นะฮะ
สแม็กดาวไปสแม็กดาวไป
อะไรครับ โอเค
ชาบา ชาบา
ชาวา
ชาบะ
ชาแบบ
เฮียนี่ไม่เข้าเลย อย่างบ้าคลั่ง
เอ้ามาอยู่นี่ได้ไงวะ
อุ้ย
โอเคแล้วก็ใส่
ตายแล้ว
นี่ไงป่าดงดิบเดี๋ยวผมจะไปหาตัวแรของไอ้ละ
ที่ไม่จำเป็น
ชึบ
Hammer Thunder
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่
ผมเจอ Plants versus Zombie ครับ
ชึบ
เออ
แทน
ใช่เจอ Plants versus Zombie
วอเตอร์
เฮ้ย โอ้โหตรงนี้ของเยอะชิบหายอยู่ตรงนี้ดีไหมเนี่ย ไม่ต้องกลับแล้วแม่งขุดตรงนี้แหละขุดขุดเหมือง
หยุด ผมแยกย้ายแล้ว
อ่ะจะขุดเหมืองแถวนี้เนี่ยนะ What the hell
โคตรเยอะเลยฮะจุดนี้
อยู่แถวบ้านเหรอไอ้ไอ้อะ
ไม่ไม่ไม่อยู่แถวบ้านมันมาตรงทะเลทรายอ่ะ
อุ้ยตายแล้วต้องบวกบวก
อ๋อ น่าจะเป็นที่ที่ศรีวิไลเนาะ
บวก ค่อนข้างในสีวิไลเลย
มันไม่ใช่ทะเลทรายดิ มันอยู่ตรงไหนวะ
กลับมาบ้านกลับมาเก็บของ โอ้โหบ้าน
มันจะบอกว่าตรง
โอ้ย
เรานี่
โอ้ยครูมันแตกคามืออะ
อะไรแตกของอ่ะ
อะไรครับระเบิด
น้ำใช่ไหมน้ำ
ใช่ใช่
อืมแต่ว่านานนะเนี่ย
อืม
มาเลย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 
โอเควางไว้
ตายหน้าสะบัด
ผมขี่
ขอมันเตอร์บอลธรรมดาหน่อยครับผมสักลูกหนึ่ง
มอเตอร์บอล
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
เดี๋ยว
มอเตอร์บอลธรรมดาเหรอ
ผมเจอ butterfly เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
อืม อืมอืมอืม
มีมันเตอร์บอลไหนก็เอามาเดี๋ยวผมจัดการเอง
butterfly level สี่สิบ
ใช่ เฮ้ยแถวนั้นไอไอ
ลูก
Kutcha มีมอเตอร์บอลให้คุณสักหน่อยไหมผมไปไม่ทันหรอก เดี๋ยวผมจะผลิตโปเกบอลแล้วก็โปเกบอลโปเกบอล
Master Ball โปเกบอล
อะไร
มีอยู่ครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าครูอยู่ไหนเพราะตอนนี้ผมอยู่ในป่าดงดิบครับผม
ขุดไม่หวัดไม่ไหวกลับเลยเนี่ย
ผมอยู่ในนี่แหละในบ้านเลย
ฮะถ้าถ้าอยู่ในบ้านนี่อีกนานเลยครับเพราะผมอยู่ป่าดงดิบนะฮะ
อยู่ไปก่อนแล้วกัน
โอเคครูเดี๋ยวจะผลิตผลิตไว้ก่อนแล้วกัน
อืม
ชึบชึบ
พ่นไฟแต่มันลูก
ปุ๊บ
เอาคิดแตก
ปุ๊บ
โอเคเดี๋ยวผมจะกลับบ้านละเดี๋ยวผมจะ
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ครู
โอเคโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวผม จะดูแลที่เหลือเอง โอ้โหเจออีกแล้ว เตะท่าไปทีนึงแปะ
ใครก็ได้พากูออกจากที่นี่ทีกูไม่รู้แล้วมันกลับทางไหน
อืม
กำ
เจริญนะผม
แม่งโคตรใหญ่อ่ะคุณต้องมาดูเองแม่งเหมือนแบบทั้งแมปมารวมมันอยู่อย่างเนี้ย
ตัวใหญ่
ขึ้นไงเนี่ย
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เดี๋ยวคุณก็ใช้นกบินมาเสีย
โอ้โห ตัวเล็ก
มันจะบินขึ้นได้ไงวะ Kutcha คุณอยู่ใต้ถ้ำเนี่ยแม่งลาวาเต็มเลย
โอเคแล้วก็เอาถังมานะครับแล้วก็ทำการรีดนมวัวมาเยอะ
นี่ไง นี่ไง
อืม
Fire Thunder นี่ไงโอ้โหดับเลย
เฮ้ยรีดนมวัวไม่ได้เหรอ
Kutcha อยู่วายเท่าไหร่กันนะ
เฮ้ยเป็นไรอะนมวัว
อืม
ชา
ฮะวายอยู่วายอยู่ที่ประมาณ
Kutcha อยู่วายเท่าไหร่
ขอรีดหน่อยดี
แปดสิบเก้าสิบเนี่ยครับ
โอ้ผมอยู่วายสิบสาม
นมวัว รีดไม่ได้เหรอขอนมวัวหน่อยทำหน้ามึนใจ
ทำหน้ามึนใส่เลยนะ
เฮ้ย ขอรีดนม
Fireball
เออรีดไม่ได้ก็ไม่รีดวะ
ตามด้วยตามด้วย Fire
อ่ะ
Ball อีกรอบ
ครูอยู่ไหนครับเดี๋ยวผมจะทำ
เฮ้ย ผมอยู่นี่ครับเนี่ยตรงตรงใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ยแหละที่อยู่ที่อยู่
ผมเห็นเกมเมอร์หลายคนจะมาขุดของตรงลาวาแล้วก็ตายทุกทีกูไม่เอาดีกว่า
น่ากลัวนะครับระวังระวัง
ไม่เอาดีกว่า
ของมันถึงแม้จะดีแค่ไหนก็ตายไวเหมือนกันนะฮะ
ผมเห็นไลเมอร์ละเกมเมอร์หลายคนที่ต้องมาตายตรงนี้กันหลายคนเลยฮะ
โอ้ย โอ้ย อืม
ไหนครับครู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังตีบอลอยู่แป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
ได้ครับ
จึบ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 
ใจเย็น
นี่เป็นถึงอัลตร้าบอล
แม่งผม ตีทุกตัวเลย
นั่นไงวายแล้ว
ไม่งั้นก็เอาวางไว้ในกล่องก็ได้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับผมเจอ
วายเท่าไหร่กันนะ
จึบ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 
คู่อริ
ชาชา
ครับ
อยู่วายเท่าไหร่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสู้อยู่ฮะ
จึบ อ่า แหลมครับตอนนี้
โอเค
นี่ใส่ตัวนี้ครับนี่ใส่ตัวนี้นี่ใส่ตัวนี้
ผมกำลังกำลังเข้าบ้านกำลังเข้าบ้าน
คือ
ชีฟ
โอเค
ได้ไดฟ์บอล
ไฟเบิ ร์นเรียบเรียบร้อยเกียมเลย
โอเคผมอยู่ในบ้านแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมไปหา
จึบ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  เก็บ เก็บ
ชุบ
ครับครับ
เดี๋ยวนะ เอาปลาเผาอย่างเดียวเลย
ชุบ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 
นี่ไง ผมเจอลิง
เอาละฮะ
โอเค
เนี่ย
อุ้ยอุ้ย
โอเค
อ่ะครูได้รับไปเรียบร้อยนะครับ
คาสโตน
โอเค Kutcha ผมใช้
ครับผมมาก
คาสโตน
พลังสุดท้ายในการปีนขึ้นขึ้นไปจะใช้บล็อกเกาะขึ้นไปสำเร็จหรือไม่รอ
มันบิน
บล็อกต่อ
ติดตาม
นี่มันคืออะไรครับเนี่ย
บล็อกบล็อกเลย
บินเลย
บล็อกบล็อก
อันนี้คลิกขวาเลือกอันนี้
มันนี่
คือแมวของแมวและเป็นโทษของแม่มึง
status
อ่ะ
ขวาเอ้ย
จับมันไว้จับมันไว้
ขวาเลือก
ล้อมันล้อมัน
status
ล้อมันล้อมัน
อย่าปล่อยให้มันหลุดไปได้
อ้าวขี้แตกขี้แตก
โอ้ยาย่าไม่ไม่
ผมต้องเก็บเวลตัวนี้บ้างนะ
เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกครับผมผมจะผมจะเป็นหวัดอยู่แล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
วัดอะไร
ตรงนี้ชิมี
วัดมาวิ่งมาแวะ
อืม
มาวิ่งมาไว้
เอาวิ่งมา
นะ
มาวิ่งมาแวะมาลงแช่แวบ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียกว่าจีจอดเจี๊ยบ
เอ้ยตัวอะไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตีเข้าไปไอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหลันเลยต้องวิ่งเลยไม่ไหวแน่
อันนี้
โอ้โหผมเจอไลชูมานี่เลยมันให้กูคิวซะดี
อย่างเดียว โอ้ย โอ้ยกูตายกูตายไม่ไม่ ไม่
ๆอ้าวไม่ออก
โอ้โห ออกจากเกม
ไม่
ไม่การออกจากเกม อ้าว
ทีพีกูที
เจอป๊อปโปะแล้วเจอป๊อปโปะ
ทีพี
โอ้
จ้า
โอ้ย
มัน
จ้า
ทีพงทีพีได้อะไรเลยครับผมบอกคุณ
พี่ พี่
เป็นครั้งที่หมื่น
ไม่ได้
จ้า
เก้าพันสามร้อยห้าสิบ
มันมาเหรอ
คุณให้โอพีผมหน่อยเร็ว
สองว่า นะ
โอพี what the hell
นะ โอ พี นะ คุณ
ผมจะได้ปรับเป็น game mode ได้ไง
ไม่ทันนะไม่ทัน
ไม่วะ
เพราะเพราะตอนนี้คือคุณคือคุณอยู่ในไหนฮะ
ปรับภาพให้มัน
ผมอยู่ในดินกำลังโดนทับอยู่
อ๋อ
อ้าวยาก
อย่างนั้นอย่างอย่างนั้นก็คงยากหน่อยครับผมบอ
โอ้ยขอโทษ ไป
จ้า
สุดกระตุกอะ
แลกแลก
เออ
อ่ะ
แลกแลก
ครับผม
แลกปะครูแลกปะ
ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ต้อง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 ให้ผมเปิดเกม
เมื่อกี้เมื่อกี้ใช่ปะ
ปรับโอพีผมยัง
ฮะ
ปรับยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังเดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องพอสคลิปผมเลยเนี่ย
เกม game mode เท่าไหร่นะ
เออโอ้ย
เกมหมดหนึ่ง
หมด
ตาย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 ต้องฆ่ามันก่อน
ยังยังไม่ได้เปิดให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยว นี่คืออะไรอ่ะ
เออคาชาคาชาโอพีผมยังเอาก่อนอ่ะ
เนาะโอ
เฮ้ย
โอ้ย
ผมให้คุณไปละ
นี่อะไรอ่ะ
หายละ
ให้แล้วก็เอาคืนใช่ปะหรือว่าไง
ให้
ที่
มันเป็นทราย
คือให้แล้วก็ ผมคิดว่ามันน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแหละเดี๋ยวผมให้ game mode คุณเลย
เดี๋ยวเร็วเร็ว